ลุงถ่ายรูปผม
เมจิโนมูเฮจิโนโม
นี่อย่างนี้นะคะ ป้าแต่งตัวแบบนี้ดูเด็กมาก
หัวครับ
มาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายช็อตให้ช็อตก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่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 ง
ตั้งกล้องไม่ทันนะ
อย่าพึ่งยังไม่ถึง
เออเอายกยกขาข้างหนึ่งป้าแตน ยกขาข้างหนึ่งด้วย
พี่นิ่มนับคิวไว้นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ถ่ายพร้อมกัน
หนึ่งสอง
ใส่หมัดนะสิ
สปอร์ตได้ลุง
วิวสวยนะเนี่ยลุง ถ้าลุงไม่หอมแก้มตอนนี้ไม่ได้วิวสวยแล้วนะ
ลุงเลย
บรรยากาศเป็นใจเลยนะเนี่ย
บรรยากาศเป็นใจนะลุง อ๋อวัด
อ๋อ
ให้เกียรติวัด
ลมเย็นมาก นี่ก็ถ่ายต้องถ่ายใจ
ต้องถ่ายครับ
สวยมากเลยลุงเพราะว่า
นะดูดูท่ายืน ท่ายืนท่ายืน
อยากอายขออีนางเอ๋ยหากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิมกันเหมือนเคย เด้อลา
ไม่ไม่ได้จะคลิปนะ มัวแต่ซึ้งอยู่
ไม่ทันตลอดก็ถ่ายผักตบนี่หว่า
ไม่เอา
ไม่ทันใคร
ตรงโน้นมีปลาเยอะเลยนะ
ใช่ไหมคะ
อืมตรงเนี้ยตรงศาลานะถ้าเอาอาหารไปโปรยนะปลาขึ้นเยอะ เพราะเป็นเป็นที่ลอยกระทงเนี่ยเขาจัดงานลอยกระทง